เพราะเราเชื่อมั่นว่าทั้งชีวิตคือการเรียนรู้ Learning Never End ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย จึงยืนหยัดมุ่งมั่นขอโอกาสสร้างพื้นที่ สถานีโทรทัศน์เครือข่ายมหาวิทยาลัย เพื่อบริการสาธารณะในระบบดิจิทัล แหล่งรวมความรู้ขนาดใหญ่ของประเทศ และเป็นทางเลือกใหม่ให้แก่ประชาชน โดยมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชน 32 แห่ง ในชื่อ มอทีวี หรือทีวีบริการสาธารณะที่เป็นมากกว่าทีวี เราพร้อมแล้วในการเป็นทางเลือกใหม่ โอกาสใหม่ของผู้ชม ด้วยการประยุกต์ใช้ฐานความรู้และงานวิจัย มาสร้างสรรค์เป็นรายการโทรทัศน์ที่สนุกสนาน สอดคล้อง และเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย และทุกเวลา ติดตามความพร้อมของเราไปกับเครือข่ายทีวีที่ร่วมสนับสนุนสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นแก่สังคม กับรายการ คนไทยใจเอื้อ ทาง Bright TV